พี่น้องนั่งร้านทางนี้มันหลุดโบกออกค่ะ แล้วมันบ่สามารถขึ้นไปเก็บ กู้ได้ค่ะ แล้วมันเอนขึ้นมาข้างหลัง คือตอนนี้คือมันเอนขึ้นมาข้างหลังต้องได้ใช้ลอกดึงให้มันกลับขึ้นไปตั้งให้มันตั้งฉากก่อน จั่งสิม้างลงมาได้ค่ะ แม่นเบิดเลยหนึ่งสองสามสี่สี่ชั้นทั้งเทิง เอาใจซอยทีมงานเฮาแหน่เด้อ เอาใจซอยทีมงานเฮาซุผู้ซุคน มองจั่งซี้คือจั่งมันตั้งตรงอยู่เดะแต่ว่า คันไปถ่ายเบิ่งทางข้างอะมันจะเอนขึ้นมาข้างหลังจั่งซี้ ซึ่งมันอันตรายมาก ขอกำลังใจให้ทีมงานหน่อยเด้อค่ะ เริ่มตั้งตรงขึ้นแล้ว อันนี้ก็เริ่มกับทีมงานเวทีก็ซอยกัน กับอ้ายๆเพิ่นค่ะร่วมด้วยช่วยกันค่ะ ซอยกันค่ะ แม่ซียืนอยู่พุ่นแม่ซีก็ซอยกัน ซอยกันค่ะชายฉกรรจ์ ได้บ่ลืม มันตั้งไปนี่
คือมันอยู่นี่คือเขาดึงไปสิมันเลยอยู่
คือถืกฝนคือพื้นคือเอาบ่อยู่แล้วครับ มันดินมันอ่อนมันน้ำมันอ่วมเบิดแล้ว ซอยกันเด้อซอยกันเด้อ ยามปัญหาจั่งซี้ก็จับมือซอยกันไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ระวังแหน่เด้อ ตอนนี้ฝนก็ยังรินอยู่ค่ะ เพิ่นต้องเบิ่งหม้องอั่นข้อต่อค่ะว่าอั่นขามันเชื่อมกันไป เพราะว่าตอนลมพัดมานั่งร้านแถบนี้ก็คือมันเงิบขึ้นเลยมันหลุดแล้วมันเงิบจะหลุดเลย ดีที่ตรงเนี้ย มีพี่บอยแล้วก็หลายๆคนก็ช่วยกันดึงไว้ ช่วยกันดึงเวทีไว้เพราะว่าเวลาแสดงเนี่ยเราจะผูกเชือกไอ้เส้นใหญ่เนี่ย ยึดเวทีไว้ ตลอดยึดป้องกันถึงแม้ว่ามื้อนั้นสิมีพยากรณ์ว่าสิมีพายุหรือบ่มีพายุก็เพิ่นก็สิผูกไว้ตลอด เป็นการป้องกันไว้ก่อนนะคะ แล้วก็นี่ก็ถือว่ายังโชคดีอยู่ที่บ่มีอิหยังเสียหายหนัก แล้วก็บ่มีไผ ได้รับบาดเจ็บอิหยังนะคะก็ทุกคนก็คือปลอดภัยดี เอาใจช่วยทีมงานแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เหตุการณ์แบบนี้มันก็สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะว่าเราทำการแสดงเนี่ยกลางแจ้ง มันก็จะเกิดเหตุการณ์ต่างๆให้เราได้ รับมือแบบบ่ทันตั้งตัวเนี่ยก็บ่อยครั้งนะคะแต่ก็ทุกครั้งเราก็สามารถผ่านปัญหาไปนำกันได้ ขอกำลังใจจากพี่น้องนะคะ อย่าถิ่มอย่าป๋าหมอลำเด้อ แนนบ่สามารถเอาแรงไปช่วยเพิ่นได้เด้อพี่น้อง ได้แต่ยืนให้กำลังใจยืนอยู่ห่างๆค่ะนี่ก็ซูมเอาบ่ได้ไปใกล้บ่ได้ไปกีดขวางเพิ่นดอก เนี่ยก็ดึงช่วยกัน ทางนี้ก็ดึงไว้ทางหนึ่งก็ดึงไว้คอยปล่อยทางนั้นก็ดึงให้มันตั้งขึ้น แบบนี้ค่ะ บ่เป็นหยัง ฟ้าหลังฝน เดี๋ยวก็สดใส เราก็มาทำการแสดงใหม่ค่ะ ข้าวของก็เปียกก็นั่นแต่ว่าเราก็สามารถ เป่าเอามาซักเอามาหยังได้อยู่แต่ว่าคันเวทีหยังเนี่ยเราต้องถนอม อุปกรณ์ของเราเพื่อที่สิได้ ออกงานออกทำมาหากิน ไปยาวๆโดนๆเพราะว่ายังมีคิวงานของเจ้าภาพ เราต้องไป รับใช้พี่น้องมอบความม่วนอีกก็หลายงานนะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เข้าแล้ว เรียบร้อยพี่น้อง เข้าล็อกลูกค้าแล้วตั้งตรงแล้วบัดเนี่ย อ๋อ เพราะว่าขาตะเกียบเวทีกับไอ้นั่งร้านเนี่ยมันต้องเข้าล็อกก่อนมันถึงจะปีนขึ้นไปเก็บอันชั้นเทิงสุดได้คันมันบ่เข้าล็อกอะ มันขึ้นไปมันก็สิโงยเราก็ต้องเฮ็ดให้มันเข้าล็อกซุอันซุแนวก่อนถึงจะปีนขึ้นไปเก็บได้นะคะอันนี้ก็ใช้แรงคนซอยกันค่อยๆเฮ็ด ตั้งสติค่อยๆเฮ็ด ตากฝนเฮ็ดงานตากฝนนี่ล่ะพี่น้อง กำลังใจเด้อกำลังใจเด้อ เข้าแล้วขาหนึ่งเนี่ยพี่น้องถ้าพี่น้อง ให้พี่น้องสังเกตเห็นเนี่ย ขามันหลุดมาจั่งซี้เลย เห็นบ่ค่ะ มันหลุดออกจากขั้ว มันต้องยก เฮือบเฮือบเข้าบ่ เฮือบเข้าบ่ เนี่ย คือขาทุกข้อมันนั่นมันหลุดออกแหมพี่น้องมันต้องได้ใส่ทีละข้อทีละข้อเข้าไปเนี่ย แล้วต้องใช้แรงคนยกเนี่ย มันสูงจากชั้น ก็ต้องยกเพราะว่าขาด้านล่างมันหลุด มันหลุดที่ชั้นนี้ ก็ต้องต่อที่ชั้นนี้แล้วก็ช่วยกันจับ ได้บ่ ช่วยกันต่อช่วยกัน ยัดใส่พี่น้องเอ้ย ดึงช่วยกัน ดึงช่วยกัน ต้องอาศัยสมดุลด้วยพี่น้อง ให้กำลังใจทีมงานค่ะ ลงไป เอ๊ ลงแล้วลงแล้วเก่งเก่งเก่ง เก่งทุกคนเลย ขอบคุณพี่ๆทีมงาน เวที ทีมเวทีนะคะขอบคุณทุกคนที่ซอยกันสามัคคี ตอนนี้เวทีเขาตั้งตรงแล้วนั่งลานตั้งตรงแล้วสามารถเก็บได้สามารถทำการแสดงต่อได้นะคะ เรียบร้อยแล้วตั้งตรงแล้วเขาล็อกทุกส่วนแล้วแล้วก็มัดไว้ มัดอันนี้มัดยึดเวทีไว้นะคะ มัดยึดเวทีไว้กับขาเต้นหรือว่าต้นไม้ที่อยู่ใกล้จังเสียพี่น้อง ด้านหน้าของเราเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ปวดโพ บาสจมขี้ตม ปวดโพ